May Clay เมนูนี้ชื่อเมนูกุ้งผัดพริกเกลือค่ะ อยากกินก็ทำค่ะ ยังไม่เคยทำเลยนะ หาสูตรด่วนๆเลยค่ะ ก็เปิดดูใน YouTube นี่แหละ มีเยอะแยะเลย แล้วก็หลายแบบ เอามาทำในแบบของตัวเองที่คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนี้แหละนะคะ วันก่อนที่ทำกุ้งทอดกระเทียมเนี่ยก็จะใช้วิธีปอกเปลือกแล้วก็เหลือหัวกับหางไว้ แต่วันนี้จะลองแบบไม่ปอกเปลือกดูนะคะ ทอดกรอบก็น่าจะกินได้ทั้งตัวนะ ตกแต่งเล็กน้อย ตรงเนี้ยตรงขามันเวลากรอบๆนี่อร่อยมากเลยนะ ตกแต่งสักนิดค่ะ แต่ตัวนี้ไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่าตัวมันก็ใหญ่อยู่เหมือนกันนะคะ ไม่รู้จะกรอบทั้งตัวหรือเปล่า ตกแต่งซะหน่อยเอาตรงลูกตามันออกนะ เพราะว่าเวลามองตามันแล้วอะน่าสงสาร
อย่าทิ้งหนูเลยนะ ทิ้งหนูลงเหรอ
กินลงสิ เพราะเธอน่ะอร่อยที่สุดเลยรู้ไว้นะ
เธอก็จัดการยากเหมือนกันนะกว่าจะได้กินเนี่ยหืม มาผ่าหลังก่อนค่ะ เข้าไหมเนี่ย เพราะว่ามีดไม่ค่อยคม โอ้ย เสียวมือ เข้าไหม ไม่เข้าอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทางนี้ทางนี้ เออ ต้องนำทางก่อน อืม เนี่ยค่ะ ระดับมืออาชีพ แต่ไม่ใช่อาชีพเชฟนะ อืม จะสำเร็จไหม ระวังมือนะคะ บอกตัวเอง คนอื่นเขาคงทำได้ง่ายๆนะ อือฮึ หาเส้นดำก่อน เอาเส้นดำออกนะคะ มีไหมอะ เส้นดำอยู่ไหน หาไม่เจอ เอาเส้นดำหาย ไม่มี ไม่มีเหรอ อืม ไม่มีก็ไม่มีจ้ะ ได้ละ อันนี้ละ โอเคนะคะ แต่ว่าแง้มๆตรงหัวนี่มันไว้หน่อยนะ แบบนี้ แบบนี้ นี่เครื่องมันจะได้เข้าถึงนะคะ ประมาณนี้ ได้แล้วไหม ได้ละเรียบร้อยหนึ่งตัว ทำเสร็จไปหลายตัวแล้วเพิ่งนึกออกว่าเราควรจะใช้กรรไกรตัดแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใช้มีดผ่าหลังเอาเส้นดำออก อืม โอเค จัดการกับน้องกุ้งไปเรียบร้อยแล้ว จัดการใส่ตู้เย็นแล้วด้วย ตอนนี้ก็มาในส่วนของวัตถุดิบอื่นๆนะคะ อันนี้ก็เป็น อ่า พริกชี้ฟ้า มันก็หั่นได้หลายแบบนะ วันนี้ขอหั่นแบบนี้แล้วกันนะคะ เป็นเส้นๆแล้วก็หั่นเป็นลูกเต๋าค่ะ อันนี้ไปแช่ตู้เย็นมาเมื่อกี้แช่ฟรีซเลยนะ เขาบอกว่าไอ้น้ำน้ำที่มันทำให้เราแสบตา มันจะแข็งตัวแป๊บหนึ่งนะ แช่ประมาณห้านาที ได้แป๊บหนึ่งโอเค เราก็หั่นลูกเต๋านะคะ ให้ได้ทรงประมาณลูกเต๋านะ กระเทียมเอามาทุบๆสับๆกันค่ะ กระเทียมนี้ต้องแบ่งเป็นสองส่วนนะคะ เอาไว้ทำกระเทียมเจียวส่วนหนึ่ง แล้วก็เอาไว้ผัดส่วนหนึ่งค่ะ มาเพิ่มความเผ็ดด้วยพริกนะคะ เพราะมันเป็นเมนูผัดพริกเกลือนะคะ แต่ไม่กินเผ็ดค่ะ ไม่กินเผ็ดขอสองเม็ดก็พอนะคะ แต่ถ้าใครชอบเผ็ดๆก็จัดไปเลยค่ะ สี่ห้า เม็ดก็แล้วแต่ หรือสิบเม็ดอันนี้ก็ตามสะดวกนะคะ ซอยๆแล้วก็สับๆเล็กน้อย ตามด้วยต้นหอมซอย เตรียมเรียบร้อยแล้วไปลงมือทำค่ะ ตอนนี้ก็ไปทอดกุ้งกันก่อนนะคะ อันนี้น้ำมันโรยกระเทียมเจียวนะ น้ำมันน่าจะร้อนแล้วนะคะ ใส่กุ้งลงไปเลยค่ะ เครื่องพร้อมแล้ว สำหรับเครื่องปรุงนะคะ ก็ดูในสูตรเขาก็ใช้แค่เกลือกับน้ำตาลนะคะ อันนี้เป็นเกลือชมพูกับน้ำตาลนี่ก็กะไม่ถูกนะ ไม่แน่ใจว่ามันจะเค็มจะหวานยังไง ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะ จะกินได้ไหมเนี่ย ใส่น้ำมันกันก่อนเลยค่ะ วันนี้อยากได้แบบเยิ้มๆไง อยากใส่น้ำมันเยอะๆ ก็เลยเลือกเป็นน้ำมันมะกอกนะคะ ได้ไหมแค่นี้ เยอะเกินไปไหม อีกนิดนะ <laughs> พอคิดว่าเป็นน้ำมันมะกอกก็เทเอาเทเอานะ ได้ใช่ไหม โอเค ประมาณนี้นะ ระหว่างรอน้ำมันร้อนสักนิดนะ กระเทียมมา อันนี้กระเทียมถูกแบ่งไปทำเป็นกระเทียมเจียวไปแล้วนะ เหลือนิดหน่อย โอเค น้ำมันร้อนหรือยังคะ ร้อนได้แล้วนะ ลองก่อนสักนิด โอเค ได้ค่ะ เทลงไป พอเทพริกลงไปแล้วเพิ่งนึกออกว่าเทเร็วไปไหมเนี่ย อืม แต่ว่าเทลงไปแล้วกลับมาไม่ได้แล้ว โอเคตามนั้น มันก็หอมได้อยู่นะ แต่รู้สึกว่าน้ำมันจะเยอะไปนะ เอาออกนิดนึงก็แล้วกันนะคะ เดี๋ยวขอถ้วยหน่อย เยิ้มเยิ้มเยิ้มเกิน เอาออกเอาออก ประมาณนี้ ได้นะคะ ได้ละ โอ้โอ้โอ้ยรู้สึกว่าพริกจะไหม้ ใส่ก่อนใส่ก่อนหอมใหญ่แล้วก็พริกชี้ฟ้า อืม จะไหม้ไหมเนี่ย ได้อยู่นะ หอมเลย ผัดจนเริ่มได้ที่แล้วนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มงงว่าต้องใส่อะไรก่อน กุ้งเหรอ อันนี้กุ้งใส่ไป เฮ้ย ใช่เหรอ หรือว่าต้องใส่ อ๋อ ใส่ไปแล้วอ่ะ อืม ใส่ไป ใส่ไป มันน่าจะต้องใส่ น้ำตาลกับเกลือก่อนไหม แต่ว่าใส่ลงไปแล้วไม่ทานไม่เป็นไร ใส่ตามหลังแล้วกันนะคะ เอานี้ก่อน เออ น่าจะได้เนาะ แต่ว่ามันจะทั่วไหมเนี่ย ไม่เป็นไร ใส่ลงไปแล้ว ผัดผัดคลุกเคล้าไปก่อน อืม น่าจะได้ ดูมาแล้วนะ แล้วก็พอถึงตรงนี้ ลืมว่าใส่อะไรก่อน เออ จำได้ละ เขาใส่น้ำตาล เครื่องปรุงลงไปก่อน แล้วก็ใส่กุ้งทีหลัง อืม จะผ่านไหมเนี่ย ได้นะ ได้แหละ ปิดท้ายด้วยต้นหอมนะคะ ไม่รู้จะหวานหรือเค็มยังไง คือตอนนี้ถือศีลอดอยู่ก็เลยชิมไม่ได้ ไม่แน่ใจว่ามันจะหวานหรือจะเค็มแค่ไหน จะปรุงเพิ่มยังไง แต่น่าจะได้แหละนะ ค่อยลุ้นทีเดียวตอนเปิดบวชแล้วกันนะคะ ตอนละศีลอดนู่น โอเค แต่ความหอมผ่านเลยนะ หอมมากค่ะ มาจัดจานกันค่ะ อร่อยไหมอร่อยยังไงจัดให้สวยไว้ก่อนกันแล้วกันนะ คือใดๆตอนนี้ก็ยังไม่ได้ชิมนะคะ ไปลุ้นทีเดียวตอนกินเลยค่ะ น่าจะได้แหละ ที่ดูในสูตรเขาไม่ได้ใส่หอมใหญ่นะคะ แต่ว่าตัวเองเป็นคนชอบกินหอมใหญ่ก็เลยใส่ให้มันเครื่องเยอะๆ อืม ได้นะ เรียบร้อยแล้วกับเมนูละศีลอดในวันนี้ค่ะ นั่นก็คือกุ้งผัดพริกเกลือ หน้าตาดูดีอยู่นะ รสชาติเดี๋ยวไปชิมค่ะ หลังละศีลอดรอเวลาอีกแป๊บนึงค่ะ หอมค่ะ แล้วก็วันนี้กุ้งเยอะก็เลยทำเมนูนี้ซึ่งทำบ่อยมากเลย น้ำพริกกุ้งสดค่ะ กุ้งเน้นๆอีกแล้วกับผักลวก กินได้ทุกวันไม่มีเบื่อ และอีกหนึ่งเมนูของวันนี้ก็คือกะหล่ำปีผัดไข่ค่ะ อันนี้ก็เป็นอาหารที่ชอบเหมือนกัน แก้เลี่ยนดีค่ะ สำหรับใครที่ไม่ชอบกินเปลือกกุ้งนะคะ หรือว่าขี้เกียจแกะเนี่ยก็ปอกตั้งแต่แรกเลยค่ะ แกะตรงกลางเหลือแต่หัวกับหางไว้นะคะ แบบนั้นก็กินสะดวกดีค่ะ ใครที่ชอบทำอาหารก็ลองดูนะคะ หาสูตรของคนนั้นคนนี้ แล้วก็เอามาดัดแปลงตามที่เราชอบค่ะ อืม แต่วันนี้ขอตัวก่อนนะ แต่เมนูหน้าทำอะไรดีคะ May Clay.